เปิดโผ9ตัวละครชื่อแปลกไม่เหมือนใคร คนจำได้ไม่ลืม เรียกได้ว่าหากพูดถึงอรรถรสอีกอย่างหนึ่งในการรับชมละครไทยนั้น ใครหลายคนก็มักจะให้ความสนใจเกี่ยวกับการตั้งชื่อ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งชื่อเรื่อง หรือแม้กระทั่งชื่อตัวละคร และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดโผ9ชื่อตัวละครที่แฟนๆลงความเห็นกันมากมายว่า เป็นชื่อตัวละครที่แปลกและไม่เคยได้ยิน จนเรียกได้ว่าจำได้ขึ้นใจมากกว่าชื่อละครเรื่องนั้นๆอีกด้วย จะมีตัวละครชื่ออะไรกันบ้างนั้น มารับชมไปพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มที่ชื่อแรกนั่นคือรจนาใช้จากละครมัจจุราชสีน้ำผึ้งที่บอกเลยว่าแปลกและไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนจริงๆ ต่อมาชื่อที่2ปวลัมจากอเวจีสีชมพูนางเอกของเรื่องที่บอกเลยว่าชื่อนี้มีเอกลักษณ์มาก ต่อมาชื่อที่3ปะรำจากเรื่องแม่ครัวคนใหม่ คนที่4นั่นคือโขมจากละครเรื่องเยี่ยมดงผู้ดีนั่นเอง ต่อมาชื่อที่5มิคาเอลลาน ซาลาดอน เอคิส นาอาเลส จากละครเทวดาท่าจะรักที่ต้องบอกเลยว่าแปลกและอาจจะจำไม่ได้เพราะชื่อยาวมากจริงๆ ต่อมาชื่อที่6 เยียบัมจากละครมายาเงา ชื่อที่7คือท่านหญิงแต้จากละครเรื่องแต่ปางก่อน ต่อมาชื่อที่8 คุณนายใจยีกา จากละครอาญารักษ์ และชื่อสุดท้ายคือซวมจากเขาวานให้หนูเป็นสายลับที่ต้องบอกเลยว่าแปลกจริงๆ อย่างไรก็ดีทาง9ชื่อเป็นเพียงการลงความเห็นเบื้องต้นของแฟนละครเท่านั้น ซึ่งก็มีแฟนละครหลายๆคนออกมาแสดงความคิดเห็นและเสนอชื่อใหม่มากมาย อาทิความเห็นส่วนตัวเราว่าตัวละครจากนิยายของคุณกฤษณาอโศกสินส่วนใหญ่จะมีชื่อแปลกๆ น่าจะเป็นภาษาเก่า หรือชื่อเฉพาะที่ผู้เขียนตั้งเอง แต่บางชื่อก็แปลกแบบเก๋ไม่มีใครเหมือนเปลแก้วจากเพลงบินใบงิ้ว กิดา ริบดิน โรยทองทราย ส่วนมากจะเห็นชื่อโรยทอง ทรายทอง จากรากแก้ว เฉิดจากเข็มซ่อนปลาย กุดานจากปีกทอง หนึ่งรัดจากลายหงส์ รำนำจากกระเช้าสีดา แต่ชื่อที่แปลกที่สุดตั้งแต่เคยอ่านนิยายคุณกฤษณามา คือชื่อมุนาย จากเรื่องอุทยานเครื่องเทศ มุนายแปลว่าน้ำมันตานี น้ำมันหอมใส่ผม และอีกมากมายเป็นต้น